จับเกมอีกอ่ะ โค้ด <laughs> ยังจะได้กัน ที่เจ้าของต้องการ 295 มิล ปรับแข็งอ่อนได้นะครับ นี่ที่ปรับ ง่ายๆ นะครับ สำหรับ 2010 อะไร 18 17 ให้นาย 2019 เลย <laughs> ถ้าเป็น 2021 22 จะยากนิดหนึ่งนะครับ แต่รุ่นนี้ง่ายๆ นะครับ ไม่ยาก นี่มือความนิ่ม นี่ ขยมมือนิ่มเลย อ่ะ ฟบอาทิตย์ ได้อยู่ ไม่ต้องลองเนาะนายเนาะ ลองกลับบ้านเลยเนาะ ได้โช้คพอร์ตใหม่นะครับ 295 มิล สีอะไรนี่ สีน้ำเงินกับสลักสีน้ำเงิน โอเค น้ำเงินกับไอ้ ส่วนโช้คน้ำเงินสปริงดำ สลักน้ำเงินสปริงดำ พร้อมกับตัวปรับเป็นสีแดงครับ สวยงามนะครับ รับรองนุ่มนวล สมราคานะครับ นายเรียบร้อยแล้ว